มาทั้งพี่ลูกใกล้ๆเพิ่นเพิ่นให้มาล่ำโซ่แต่ว่าเพิ่นให้มาเป็นกรรมการท่านพระราชพัฒนบัณฑิตเพิ่นก็ยังอยู่เนาะว่าแม่นเพิ่นไปแล้วบาดคือมาปุยลุยแต่ปล่อยผู้อื่นตาย <laughs> ปล่อยผู้อื่นตายนี่จากละเนาะอาจารย์สุพลก็ตายนี่จากแล้วเนาะหลวงปู่น้อยก็ตายนี่จากเนาะแต่ก่อนเห็นมาแล้วก็เห็นก็มาบัดนี้ก็ขึ้นฮอดคือเก่าคือหลวงปู่น้อยเฮาสิอยู่อาจารย์สุพลก็สิอยู่หลวงพ่อจิตเฮาก็อยู่บัดนี้บ่เห็นเนาะจังน้อยหมอลำจินตนาก็สิไปคือกัน <laughs> อยู่แต่ท่านเจ้าคุณนะ <laughs> อย่าเฝ้าไปใส่มาใส่เด้อโอ้พัฒนาได้หลายโอ้ยดีหลายเปิ้นเวินเอ้ยแจมเจ้ากะเปิ้นเวินอย่าทิมมรดกอีสานเด้อเจ้าคุณเด้ออย่าทิมวัฒนธรรมเด้อคันทิมละบ่บ่มีชาติบ่มีศาสนาบ่มีพระมหากษัตริย์ดีผู้ใดรักษาวัฒนธรรมผู้นั้นรักษาชาติเพิ่นว่าจังซี่ให้ดำรงไว้เด้อเปิ้นเวินเอ้ยแก้มเจ้าเปิ้นเวินไม่ไม่แก้มเจ้าไม่ไม่ไผอยากเป็นเมียใหญ่ให้เว้ามวนนวลหัวแต่งโตให้หนาดูย้วนตาหนาเบิ้งหักพี่น้องก็ให้เกิงสองข้างคือกันมีอันใดก็ให้ปันเฮือนสามน้ำสี่หูจักน้องหูจักพี่เฮือนไก่เฮือนไก่เทวดาเพิ่นกสิบ่ไปใส่ดอกเพิ่นกสิปกครองเพิ่นกสิเลี้ยวมองเพิ่นกสิอวยพรให้ผัวเจ้าอ่อนซ้อนหักแต่เมียคนเดียวบ่ไปข้องบ่ไปเกี่ยวน้ำเมียน้อยโอละนอละนวลเอ่ยละเมียนว่าเดินในเมื่อนิสัตท่าทานทำทานแจกจ่ายสัตว์ถ้าทานทำทานแจกจ่ายคนกะไหลอังล้นมาเข้าสู่งานทุกทุกท่านที่มาห่วมในงานทุกทุกท่านที่มาห่วมในงานเสียได้บุญสมพานกายของน้องลนผลท่านสั่งกองการหโยส่งผลท่านสั่งกองการหโยส่งสมประสงค์มาดมุ่งลงป่าสู่คนบันดลในร่ำรวยทุกอย่างบันดลในร่ำรวยทุกอย่างบุญท่านสร้างส่งผลทันตาท่านแล้วสุขสันหันษา ทานแล้วสุขสันต์หันษาบัดนี้มาฟังร้องฟังลำมาฟ้อนอ่อนสอนอีสานมาฟ้อนอ่อนสอนอีสานสุขสำราญฟังหมอลำก่อนวันนี้ฉันขออวยพรวันนี้ฉันขออวยพรให้พวกท่านถาวรให้มีเงินเป็นกองคิดทองให้ไหลมาเทมาคิดทองให้ไหลมาเทมาทั้งเข้าทั้งป่าให้ไหลมาเต็มบ้านขอให้สุขเกษมสำราญขอให้สุขและเกษมสำราญขอให้บุญบันดาลให้ร่ำรวยร่ำรวยอวยพรให้อย่ามีโรคมีภัยมาไกลมาผ่านอวยพรให้อย่ามีโรคมีภัยมาไกลมาผ่านสนุกกินสนุกท่านสนุกนับแต่แบ่งแรงเศร้าใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าแรงเศร้าใส่กระเป๋า บัดนี้เงาเนาะบัดเนี่ย มาเด้อมามวนเด้ออย่าถิ่มวัฒนธรรมเด้อ เจ้าคุณเอ้ย ฝากอาจารย์อ้วนเฮาเด้ออาจารย์ยังก่อน อาจารย์นุ่นให้เรา เฮ็ดดำลงอันวัฒนธรรมไว้เด้อเจ้าคุณเอ้ยอย่าถิ่มวัฒนธรรมมันสิมันสิเหมิดศาสนา หมอลำนี่ซอยศาสนาได้ดีเด้ คำสอนต่างๆอยู่ในก่อนลำมีตั้งแต่นักปราชญ์อาจารย์ เพิ่นสอนไว้เอามาบรรยายได้พี่น้องดี เดี๋ยวนี้มีแต่ มหาวิทยาลัยมีตั้งแต่นักปราชญ์อาจารย์มีตั้งแต่มาศึกษาไว้หลายหลายพวกนิสิตนักศึกษาพวกปริญญาโทปริญญาเอกด้วยเนี่ย บ่แม่นแต่ปริญญาตรี มาศึกษาเรื่อยๆเอาท่านั่นท่านี่เอาท่าฟ้อนโบราณ เอาท่าล่ำท่าลีลาการฟ้อนมันสิหายไป ฉะนั้นเพิ่นก็ต้องคอยรักษาไว้รักษาไว้ให้ดีเดี๋ยวนี้ประเทศจีนประเทศฝรั่ง มาเอาขนาดเลยเดี๋ยวนี้ ญี่ปุ่นมู่นั่นก็มาจีนก็มา ผู้ใดนอดนตรีมาตีกลองในลาเร็ว มาตีกลองให้น้ำแน่ลูก เอาล่ะฮะนี่เด็กมาแล้วกะก็เด็กมาแล้วมาแล้วฟังหมอลำยาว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 หมอแค้นกะเจ้ากะเจ้าหมอลำได้กะเจ้าสาวเข้าใส่กันลั่นจันลาผู้จันลั่นจันเจ้านำลำสับจันลั่นจันเจ้านำลำสับกะยับเป็นเดินอเมนลำเพลินลำเพลินลำเพลินเป่าแคนไปพร้อมทั้งวงล้อมทั้งวงล้อมน้ำกันออกสนันสายสัมพันธ์สุขสันเสียที สามัคคีให้มันมีเลิงลมแสนละทมสุขสมเสียจริงหลิงนำสู่สองคนเกินมวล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 หอมจินนวลฟอกแป้งฟอกแป้งกะเลิงลื่นเสินส่วงวงใหญ่กวางเกินมวลเอาเหลือผู้บ่าวเชียเมียเผือมวลเดอวันนี้ฝนละสิดีเลอแหล่งเชิญเดอมาเสียงมาเสียงได้ยินฟ้าห้องเปียงเปียงหน่อยทงนา โอ้สู่อยู่ได้เจ้าคุณเท่าปานนี้ก็ยังฟ้อนได้อยู่ดิ เจ้าคุณเอ้ยปีนี้ละแปดสิบปีแล้ว นี่แปดสิบปีแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะเปิ้นฟ้อนอยู่ทางหลังม้วน มาเด้อมาฟ้อน เนี่ยหมู่ข่อยมาแล้ว แรงเจ้าเลงหมอฉันเจ้าเลงเลงเจ้าเลงหมอฉันเจ้าเลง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 อะเลงบัดซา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 กันซาซาป่านน้ำเลงไฟสีขยายหัวขอฮะล้อล้อเลียนเลียนขอบคุณค่ะจังสี่ละให้กำลังใจกันเนาะ แม่กินทรงหอดจังสี่หอดป่านนี้เราเด้อ ต่อไปมันลูกลูกหลานหลาน รับช่วงต่อไป อันนี้แม่จินทรงมาหอดซ้ำนี่แล้ว ทรงไม่ทรงไม่ต่อกัน <laughs> ทรงไม่ต่อกันพวกแม่เฮ็ดมาป่านนี้แล้ว ศึกษากับศึกษาไทยทอดกับไทยทอด มาป่านนี้แล้วลูกอ่ะสืบทอดต่อเด้อวัฒนธรรม เอาล่ะฮะนี่ฮันนี่เอาพันนี่สากอนเดอละนายเอาฮันนี่สากอนเดอละนายบรรลายายคำก่อนต่อลงตามเรื่องเรียงหัวขอให้ล้อล้อเลียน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 เป้าเจ้าเป้าหมอฉันเจ้าเป้าปากขับเจ้าถึงเจ้าเล่งแขนสุดสะเนียนไล่สกยับน้ำลำมวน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  เอาไปปันนี่เอาไป เบิดแต่เราทั้งสันละกะเบิดแต่เรา ทั้งสันละผู้หันทั้งเงาได้เจ้าทั้งลองลองของได้กะยังบ่แล้วลองของได้กะยังบ่แล้วมาลำเตยใส่กัน ขันเหลียวเห็นหน้าผู้ขาวมาเจ้าเปิ้นเวินขาวมาเด้อเจ้าเปิ้นเวินสาวนั่งลำน้องว่าสิเอิญกลัวยานอายบ่ขาน นานๆจังมาเห็นหน้า นานๆจังมาเห็นหน้ามาเห็นหูเห็นตามาเห็นคิ้วคือเสียนสาวนั่งเวียนได้ละคิดอยากได้ อยากได้อยากได้อยากได้ไปนอนสอนกอมแฝงนั่นนั่นละนานวลนวลนา ละนานวลนวลนาอย่าป่าอย่าไล่ กันเด้ออย่าป่าอย่าไล่เอากันเด้อโอ้ยกันเด้อ ค่ะจบแค่นี้นะคะเนาะเพราะว่า เวลาของสารพันขาต่อไป
โอ้ม่วนหลายคุณแม่